สคริปต์ในการแสดงและก็ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ถือว่า ในการนี้ครับการแสดงชุดนี้ขอความร่วมมือกับพี่น้องทุกๆท่านโปรดยืนขึ้นด้วยความสงบนิ่งครับ ขอความร่วมมือจากพี่จากน้องยืนสงบนิ่งเด้อครับก่อนที่จะเปิดบ้านทำการแสดงในเมื่อนี้นะครับผมพวกเข้ากับเด็กพิการนะครับผมปรับเปลี่ยนสคริปต์เบื้องต้นนะครับผมเพื่อที่จะให้สมควรแบบในการแสดงในเมื่อนี้นะครับ ฝากไปในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องด้วยครับผม แม่ฟ้าแม่ของข้า ลูกขอน้อมถวายความอาลัยพระชนนี ใต้ลมเงาพระบารมีอันเกินฟ้า คือมารดาแผ่นดินถิ่นสยาม ศิลปะวัฒนธรรมไทยให้สง่า ศิลปะที่สืบสานศิลปธรรม ขอพระองค์ทรงภูมิอยู่สวงสวรรค์ ขอพระพันปีปกคลุมรัชสมัย ขอสถิตปกป้องปวงชนชาวไทย ขอสถิตอยู่กลางใจทางนิรันดร์
เออ เออ ยี่สิบสี่ตุลา ดังฟ้าฟาด บรมราชชนนี พันปี หลวง สมเด็จแม่พ้องพระโศก ชนทั้งปวง เอ่ย น้ำตารวงหลังสองแก้ม แสนอาลัย เสด็จด่วนคืนเมืองฟ้า เนาสวรรค์ โทมนัสจาบัน คร่ำครวญ ให้ น้อมสำนึกพระเมตตา ต่อชาวไทย พระเสด็จสู่สวรรคาลัย พระมาตา ขอให้ทุกท่านนั่งลงได้ครับ
กราบพระข้างฟ้า แล้วน้ำตาก็ไหลหลั่ง เหมือนตกอยู่ในภวังค์เมื่อได้ฟังทางการแจ้งข่าว
องค์พระพันปีราชินีแม่ไทยของเรา หัวใจของลูกต้องเศร้า เงียบเหงาไปทั้งแผ่นดิน
ลา สนั่นเสียงพัดลมพิวแววผ่านในป่าดงดอนประสานเสียงสนั่นดังไว้อาลัย
ไม่เหลือแม่แล้วดวงแก้วของชนชาวไทย ตัวจอมถวายอาลัยสุดหัวใจ แม่ไทยของโลก ละแม่ จอมไทยเอ๋ย แม่เอ๋ยเจ้าขึ้นเหนือสวรรค์ฟ้า ขอบุญญาเจ้าเคยก่อไว้เคียงคออยู่ ไว้เคียงคออยู่ วิมานแก้วแม่ พุ่นเด้อ
โอ้ยน้อแม่น้อยบาลายา อยู่ลายา ยังยางเบิ่งห้อยมือแม่สาเบิ่งห้อยมือแม่สา ให้ไทยมีองค์เจริญนั่นแหละ ลูกเอ๋ย
เอาผ้าแพรวาเช็ดหอยน้ำตาหัวใจลูกไทย องค์ผืนป่าไม้น้อมอะไรองค์พระมาตา ตราบนานเท่านานสถิตในใจของปวงประชา แม่คำฟ้าขอมวลเทวารักษาด้วยเธอ วิงวอนลงมาเชิญองค์แม่ฟ้า
ด้วยเราด้วยประวัติ ข้าพเจ้าสาวน้อยลำเพลินโชว์ศิลปินในเครือสาวน้อยเพชรบ้านแพงขอพระองค์ทรงภูมิอยู่สวงสวรรค์ พี่น้องครับ เนื่องในจากสถานการณ์ทุกคนทราบข่าวครับกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กำลังตึงเครียดอยู่ในตอนนี้นะครับ พวกเราทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์ ขอสดุดีทหารกล้า ที่เสียสละเลือดเสียสละเนื้อเป็นรั้วแนวกั้นของชาติยอมใช้ร่างกายปกป้องแผ่นดินเหมือนกับในบทนิยามนี้ครับ แด่ทหารผู้กล้าที่ข้ารัก จงตระหนักไว้ว่าข้าเป็นห่วง ที่ท่านอยู่สู้ภัยได้ทั้งปวง โดยไม่ห่วงชีวิตคิดป้องภัย กับในสถานการณ์ในตอนนี้ครับ พี่น้องปวงชนชาวไทย ในตอนนี้นะครับผม พวกเราทีมงานของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมก็ ขอสดุดีแด่ทหารกล้านะครับผมที่ยอมใช้ร่างกาย ที่ เสียสละเลือดเนื้อนะครับผมเพื่อปกป้องแผ่นดินของไทยนะครับ
ครับถ้าจะเป็นฟังหมอลำแบบสบายใจนะครับเรียนเชิญครับผู้ใดบ่มาสอยดาวแต่เพิ่งหมอลำแบบว่าสบายใจเด้อเชิญครับพ่อแม่พี่น้องครับ เรียนเชิญครับ บัตรละยี่สิบห้าบาทยี่สิบห้าบาทครับ
ขอวิญญาณทหารกล้าที่ลาล่วง จงสู่สวงสวรรค์อันสุขศรี จากผลกรรมทำไว้จงไปดี ตัวข้านี้ขอเทิดชูบุรุษชายกล้าของไทย พวกเราในนามสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับขอสดุดีวีรชนทหารกล้าผู้ที่เสียสละชีพเพื่อปกป้องรักษาอธิปไตยของไทยเพื่อคนไทยทุกคนนะครับ ในทางของพวกเราแล้วนะครับผมขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวนะครับผมและก็ต้องขอขอบคุณที่ท่านได้เสียสละบุคคลอันเป็นที่รักในครอบครัวนะครับและพวกเรานะครับผมขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องปวงชนชาวไทยที่อยู่ใน ตะเข็บชายแดนนะครับผมก็ขอให้ปลอดภัยนะครับผม ส่วนในบางคนนะครับผมครอบครัวบางท่านนะครับเหมือนกับพี่น้องได้ทราบข่าวครับได้ทำการไปลี้ภัยหลบลูกกระสุน หลบลูกปืนนะครับผมแล้วก็ได้มีการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นบ้านทั้งสัตว์เลี้ยงนะครับผมยังไงก็ตามแต่นะครับผมพวกเราในนามศิลปินสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมก็ขอส่งกำลังใจนะครับผมพวกเราเป็นคนไทยด้วยกันยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในตะเข็บชายแดนแล้วก็ขอส่งกำลังใจให้กับทหารกล้านะครับผมที่กำลังสู้รบอยู่ในตอนนี้ไม่รู้ว่าวันเวลาเลื่อนมากี่วันแล้วเสียงปืนนะครับผมยังดังกกก้องอยู่ในชายแดนอยู่นะครับผมยังไงก็ตามแต่นะครับผมพวกเราก็ขอส่งกำลังใจครับ